บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไว้ด้านนอก มันถูกแช่แข็งในเวลาเพียงไม่กี่นาที กัดคำเดียวฟันหักได้ เทน้ำเดือดในอากาศกลายเป็นหมอกทันที เสื้อผ้าเพิ่งซักเสร็จ ในชั่วพริบตามันก็กลายเป็นอาวุธ ถ้าใช้ตีหัวจะเป็นลมแน่ หากชาวบ้านขาดเครื่องมือใช้งาน พวกเขาสามารถใช้กล้วยแช่แข็งเป็นค้อนได้ นี่คือเมืองที่หนาวที่สุดในโลก ชื่อยาคุต ในบริเวณนี้อุณหภูมิอาจสูงถึงลบเจ็ดสิบสององศา ชาวบ้านจะอยู่รอดในที่เย็นหนาวนี้ได้อย่างไร ยาคุตก็ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือสุดของรัสเซีย ห่างจากขั้วโลกเหนือเพียง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ครั้งหนึ่งเคยถูกทำเป็นที่พลัดถิ่น แม้ว่าสภาพแวดล้อมของที่นี่รุนแรงมากก็ตาม แต่ยังมีคนอยู่ในเมืองอีก สามแสน คน มีประติมากรรมน้ำแข็งที่สวยงามตามท้องถนน ไม่ละลายนานหลายเดือน รถของทุกบ้านจะเจอปัญหานี้ ทุกครั้งที่รถวิ่งออกไปข้างนอก เครื่องยนต์ของรถจะมีควันออกไม่หยุด หยุดไม่ได้จริงๆ เพราะถ้าดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่ยากมาก และจะถูกปกคลุมด้วยหิมะและน้ำแข็งอย่างรวดเร็ว หากต้องการใช้อีกครั้ง ให้รอจนกว่าฤดูใบไม้ผลิและดอกไม้บานเท่านั้น หากครอบครัวใดสามารถจ่ายได้ก็มีทาง พวกเขาจะจอดรถในโรงรถที่มีระบบทำความร้อน นึกภาพออกเลยว่าเมืองนี้กินไฟเยอะทุกวัน โชคดีที่รัสเซียเป็นประเทศที่อุดมไปด้วยทรัพยากร ท่อส่งก๊าซธรรมชาติทั้งหมดอยู่เหนือพื้นดิน เพราะมีชั้นน้ำแข็งหนา สามสิบ เมตรยานพาหนะไม่หยุดผ่าน ไอเสียสร้างม่านควันที่ครอบคลุมเมือง ดูเหมือนหมอก อาคารที่นี่มีความพิเศษมากเช่นกัน ทั้งหมดสร้างขึ้นบนเสาสูงเหนือพื้นดินหนึ่งเมตร เพราะพื้นดินปกคลุมไปด้วยหิมะ น้ำแข็งจะละลายช้าๆในฤดูร้อน นานไปจะเอียงตามที่เห็น ในอากาศที่หนาวเย็นเช่นนี้ แมวจรจัดถนนใกล้สูญพันธุ์ มีเพียงสุนัขจรจัดเท่านั้นตัวสั่นในสายลม มีเพียงสัตว์ขนหนาเท่านั้นที่สามารถอยู่รอดได้ในเมือง ข้างหลังเขาเป็นสุสาน ชาวบ้านฝังศพอย่างไร มักจะเก็บถ่านหิน แล้วเผาทิ้งบนดินเป็นเวลาสามวันสามคืนก่อนจึงจะขุดดินฝังศพได้ เพราะอากาศมันหนาวเกินไป ดังนั้นแมมมอธเมื่อหลายหมื่นปีก่อนจึงได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดี ชาวบ้านส่วนใหญ่ใช้เนื้อสัตว์เป็นอาหาร และผักที่นี่แพงกว่าเนื้อสัตว์ ร้านค้าสาธารณะเต็มไปด้วยเนื้อสัตว์ ที่นี่ไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารเน่าเสีย คุณสามารถทิ้งไว้ข้างนอกได้ตามต้องการ ทุกที่ในเมืองกลายเป็นตู้เย็นธรรมชาติ ฤดูหนาวจะยาวหกหรือเจ็ดเดือน ชาวบ้านมักพยายามเลี่ยงการออกนอกบ้าน เพราะในอุณหภูมิที่ต่ำเช่นนี้ ใส่เสื้อผ้ากี่ชุดก็ไม่มีประโยชน์ หากคุณอยู่ข้างนอก สิบห้า นาที อาจถึงแก่ชีวิตได้ ผู้หญิงคนนี้ถอดถุงมือออก ผ่านไป ห้า นาที นิ้วของเธอก็ซีดและหนาวจัดอย่างรุนแรง ความเจ็บปวดที่มาจากมือของเธอทำให้เธอเจ็บปวด ในเวลานี้ไมโครโฟนจะสว่างเป็นสีแดง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดใช้งานไม่ได้เป็นเวลานาน ยานพาหนะที่ติดตั้งกระจกสองชั้น จึงสามารถรักษาความอบอุ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่คนขับไม่อยากเจอบนท้องถนนคือรถพัง หากไม่ได้รับการซ่อมแซมภายในครึ่งชั่วโมงและถ้าโชคร้ายปัญหาเกิดขึ้นในที่ที่ไม่มีสัญญาณ รถมันจะถูกแช่แข็งทันที บนแผ่นดินนี้คนทำนาไม่ได้ พวกเขาส่วนใหญ่อาศัยอยู่โดยการล่าสัตว์และเลี้ยงสัตว์ ม้าที่นี่เตี้ยกว่าม้าปกติ พวกเขาเป็นม้าพันธุ์เดียวที่นี่ ชาวบ้านเห็นเรือแช่แข็งอยู่ไม่ไกล และรู้ว่ามีทะเลสาบน้ำแข็งอยู่ใต้เท้า พวกเขาจะเจาะน้ำแข็งและขุดหลุมที่เหมาะสม ปกติวัวในหมู่บ้านจะเลี้ยงในคอก วัวถูกปล่อยเหมือนหมาป่า สมัครใจวิ่งไปดื่มน้ำ ถ้าอุณหภูมิในฤดูหนาวสูงกว่าลบสี่สิบองศาทุกคนจะรู้สึกดีขึ้น แต่เมื่ออุณหภูมิลดลง แต่ละองศามีความรู้สึกต่างกัน ชาวบ้านเคารพธรรมชาติ เคารพแผ่นดินนี้ พวกเขาจะจัดพิธีเมื่อเก็บผลไม้ ทิ้งอาหารไว้แบ่งปันกับธรรมชาติ ปัจจุบันชาวบ้านยังอาศัยอยู่ที่นี่ และไม่อยากไปจากที่นี่ ชอบอยู่ต่างจังหวัดกับญาติญาติและสภาพแวดล้อมโดยรอบก็สดชื่นมาก สูดอากาศบริสุทธิ์ได้ทุกวัน ถ้าเป็นคุณ คุณอยากสัมผัสชีวิตในยาคุตกันไหม คลิปจบลงแล้ว ลาก่อน แล้วพบกันใหม่ครับ